สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง NextGen Defense Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิว Thailand Next Generation CZ Scorpion EVO สาม อาวุธปืนกลสั้นยุคใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้มีน้ำหนักเบา ใช้งานคล่องตัวและตอบโจทย์การปฏิบัติการในทุกสถานการณ์ โดยเริ่มจากส่วนภายนอกที่ใช้โครงสร้างโพลิเมอร์คุณภาพสูง ทำให้ตัวปืนมีความทนทานต่อแรงกระแทก ความร้อนและสภาพแวดล้อมที่หลากหลายพร้อมรางเสริมรอบตัวปืนสำหรับติดตั้งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องเล็งไฟฉายเลเซอร์หรือ suppressor ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผู้ใช้งานในทุกภารกิจ ถัดมาที่ภายใน CZ Scorpion EVO สาม รุ่นพัฒนาของไทยใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Blowback ที่เรียบง่ายแต่มีเสถียรภาพสูง กลไกภายในได้รับการปรับปรุงให้ทำงานนุ่มนวล ลดแรงสะเทือนและช่วยให้การยิงต่อเนื่องมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น ชิ้นส่วนภายในยังถูกออกแบบให้ถอดล้างง่าย ลดเวลาบำรุงรักษาและเพิ่มอายุการใช้งานของปืนในระยะยาวด้านสมรรถนะ EVO สาม ให้การควบคุมที่ดีเยี่ยมยิงได้รวดเร็วแม่นยำและรองรับทั้งโหมดกึ่งอัตโนมัติและยิงเป็นชุด ความเบาและทรงปืนที่จับกระชับช่วยให้ผู้ยิงควบคุมแรง recoil ได้ดี ทำให้การยิงเป้าหมายระยะใกล้ถึงกลางทำได้อย่างมั่นใจ โมเดลพัฒนาใหม่ของไทยยังมีระบบกระจายความร้อนดีขึ้น ช่วยให้ยิงต่อเนื่องได้นานกว่าเดิม ในส่วนของระบบความปลอดภัย EVO สาม มาพร้อมคัน safe แบบสองข้างใช้งานง่ายทั้งถนัดซ้ายและขวามีระบบ safe ในไกปืนและค้างลูกเลื่อนอัตโนมัติเพื่อป้องกันการลั่นโดยไม่ตั้งใจ นอกจากนี้โครงปืนเสริมความแข็งแรงยังช่วยให้ใช้งานได้ปลอดภัยแม้ในสภาพภารกิจที่หนักหน่วง มาถึงจุดขายสำคัญ CZ Scorpion EVO สาม เวอร์ชันไทยโดดเด่นด้วยน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ ระบบรางที่ modular ปรับแต่งได้หลากหลายรวมถึงการออกแบบตามสรีรศาสตร์ที่เหมาะกับผู้ใช้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับงานสายตรวจ หน่วยปฏิบัติการและภารกิจในพื้นที่จำกัดในด้านราคารุ่นนี้อยู่ในช่วงที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพและศักยภาพที่ให้มา และในตอนท้าย CZ Scorpion EVO สาม รุ่นพัฒนาไทยถือเป็นปืนกลสั้นที่ครบเครื่อง ทั้งเบาทนแม่นและปรับแต่งได้หลากหลายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหาอาวุธยุคใหม่ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของ NextGen Defense Thailand ครับ